อันตรายจากเชื้อโรคในห้องน้ำ คุณอาจติดไวรัสได้ถ้าหากไม่ระวังกับห้องน้ำสาธารณะ ดูให้จบนะครับ คลิปนี้มีสาระจ้า สวัสดีครับ จั่วหัวเรื่องขึ้นมาก็อยู่ใกล้ตัวคุณมาก เอาเป็นว่าจุดที่คุณควรระวังที่จะติดเชื้อโรคและสิ่งสกปรกได้แก่ลูกบิดประตูที่กดชักโครก สายชำระล้าง สบู่ล้างมือแบบกด หรือจะเป็นที่เป่าลม รวมไปถึงถุงพลาสติกซอง และอุปกรณ์ใส่ซองพลาสติกครับ ที่อยู่ตามจุดต่างๆในห้องน้ำสาธารณะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายมาก ถ้าหากคุณไม่ระวัง เพราะคุณไปโดนหนึ่งครั้ง แล้วคุณลืมในการทำความสะอาดมือ รับรองได้เลยว่ามันจะเป็นสิ่งที่สามารถแพร่กระจายเชื้อโรคได้อย่างมากมายกันเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามเราก็มีวิธีการแก้ครับ แบบง่าย ไปรู้จักกันดีกว่าครับว่าเราต้องทำอย่างไรกันบ้าง หนึ่งครับ พยายามล้างมือทุกครั้งเวลาเข้าห้องน้ำเสร็จ ที่เข้าห้องน้ำเสร็จจริงๆนั่นคือกำลังจะออกจากห้องน้ำทำภารกิจทั้งหมดเสร็จแล้ว มายืนที่อ่างล้างหน้าแล้วล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ วิธีนี้จะสามารถช่วยจัดการปัญหาได้มากพอสมควรเลยทีเดียว สองครับ ปิดฝาชักโครกห้องน้ำสาธารณะทุกครั้งเมื่อคุณจะกดชำระล้าง วิธีนี้จะทำให้สิ่งสกปรกและแบคทีเรียต่างๆไม่ฟุ้งกระจายขึ้นมาเวลากดชำระจากชักโครกครับ และจะทำให้แบคทีเรียเหล่านั้นไม่ทำร้ายสุขภาพคุณ และไม่ขึ้นมาติดตามเสื้อผ้าคุณอีกด้วย ถือได้ว่าเป็นวิธีการที่เยี่ยมมากเลยทีเดียว สามครับ ไม่ควรจะนั่งบริเวณที่มีส้วมชักโครกที่แตกหรือชำรุด เพราะว่าตามจุดต่างๆเหล่านั้นอาจจะเป็นจุดที่สะสมแบคทีเรียไว้มากกว่าปกติ เพราะถ้าหากคุณไปนั่งทับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านแผลหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้น มันก็จะทำให้เชื้อโรคเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายคุณได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นพึงระวังครับ สี่ครับ ถ้าหากเป็นไปได้ เราอยากจะแนะนำให้คุณทำความสะอาดก่อนที่คุณจะปลดทุกข์ในห้องน้ำเสียก่อน เพราะว่าวิธีนี้จะสามารถช่วยดูแลสุขภาพของคุณได้มากพอสมควร และสามารถช่วยดูแลสุขภาพกำจัดแบคทีเรียและสิ่งสกปรกที่คุณอาจจะมองไม่เห็นได้ เพียงแค่ใช้กระดาษทิชชู่วางไว้หรือจะทำความสะอาดเช็ดถูด้วยน้ำยาทำความสะอาดที่เราพกมาไว้ก็ได้นะครับ ด้วยวิธีการง่ายๆเหล่านี้ก็สามารถทำให้คุณสุขภาพดี และห่างไกลจากเชื้อโรคแบคทีเรียของแต่ละคนที่ไปใช้ในห้องน้ำสาธารณะได้แล้วล่ะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าเห็นว่าวิดีโอคลิปนี้มีสาระและประโยชน์ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ